ควัน <laughs> เขาเอาควันเนาะ มาพาสิ้นเนื่องจากว่าผ่าบกเขา
อยู่เลยอบ
อาจจะจ้เลย
อบอันนี้ไม่อบเด้อ
อบ อบจะมีเมนูหลายๆอย่างเลยทุกคนมีทั้งอบทั้งแกงอะไรทำไมอันนี้พามาเบิ้งสาวๆสาวๆสาวๆหัวแดงหมดอ่ะเขาใช่ไหมเลย
ก็สมัยมีโตแล้วนะ
มีโดโอ้ซื้อคือกันอีกมีโดเนาะใช่ไหมเจ้าบัว
อามี
อามีหาทาเจลเลยเนี่ย เออเนาะใช่ไหมเจ้าบัว ฮะ เอ้ย
โอ้จุยของอ่ะบัว
อากากะ
โอ้จุเชียงอะไรเด้อกันนะก็
เออเอองั้นจิละมาจบไหม
งามันนะก็จริงอะไรอ่ะชนะก็ของอ่ะ
เอออันนี้คือกำลังจะไปตักน้ำการเลี้ยงงัวแบบนี้มัดไว้อยู่ในเฮือนเลยเนาะเฮือนสูงๆแล้วก็เฮือนติดๆกันเป็นตายูเป็นตา จะตากเครื่องไว้แบบนี้นะมีฟืนหลายๆเห็นบอกเขาจะยังใส่ฟืนในการคั่วกินเนาะก็ประทับใจอัน หัวกระเทียมที่เขามัดไว้อยู่เฮือนเขาเนาะ แล้วก็จะมีห้างเพิงเดงามแฮงทุกคน ไปลักเพิงกันลุย
อายุนี่น่ะมาโอล่ามือมือ
ดูทำไมอายุอันนี้อาบูอายุ <laughs> ไม่ได้มือก็เฮิมได้มือเลย
แล้วมือเจอ
ไม่ได้มือมาอ้อละโห
ได้มือก็มาเลย
ชกมาแต่ละ
ลงมา
อ๋อ กมาดูอ่ะเจ๊เป็นโรคหูเหรอ เขาเลี้ยงหมูแบบปล่อยป่าซะนี่เลย สบายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีทุกคนเข้าสู่ช่องเต้าค่ะเกา ตอนนี้เปิดคลิปอยู่ บ้าน ศพมา น้ำมา น้ำมาคนละบ้านน้ำมาเนาะเมืองเอ้ย เมืองรองแขวงหลวงน้ำทาเนาะตอนนี้คือไม่ต้องมาเปิดคลิปอยู่บ้านอาคานะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าบรรยากาศอ้อมๆเป็นแนวใดเนาะแต่สิ่งที่ฮับพูดได้ก็คือ คนจะหลายๆเลยเนื่องจากว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อสันวันดีเนาะจะเป็นงานดองของน้องสาวก็เลยว่าเดินทางมาแต่เมืองเดี๋ยว พาทุกคนไปเบิ่ง อ้อมๆเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ เลย ละละละ เสียเสียดามือเมียตกเกอแล้วก็แห่คำดามือ อาจจะเลย นี่จะเป็นสาวๆอาคา อะไรๆไม่ได้มือคืออาก็โซ่จะอยู่เจือล่ะ ได้มือแต่แม่เด้อ เพราะว่าจินได้มือจะเขาอยู่ในอะบู โอ้มามือนี่ สาวๆกำลังจ่ายผัก
แล้วก็ อาเย่ที่ละขาเย่มาลูกขาที่เรา
นี่ จะช่วยกันจ่ายผักไอ้ทางนั้นเด้สามีโต นี่เทียตัวมังเงชงอ่ะนี่สาวอาข่าเขาจะเป็นคนขี้อายเนาะรวมๆจะเป็นคนขี้อาย นี่แหละนิ่มๆนะฮักนะฮัก พี่ยาหมอเจียเขาจ้อ สบายดีสาวมีต่อเฮ็ดยัง
สบายดีสบายดีเต็มกินเหรอว่า
แตงยังกินนี่
ใส่อบ เห็ดอบ
แตงยังกินใส่อบ
ปอด
ล้างหน้าบ่นี่
ว่าได้ล้างเทือ
งานดองไผมื้อนี้นะ
น้องสาว
แล้วยามใดเจ้าจิเอา
บ่เอา
บ่เอา
บ่เอาไงเทือ
บ่มีไผเอาเนาะ
มีไผเอาเป็นสาวข้างบ้าน
มีไผเอาไผสนใจก็มาเอาได้เนาะ นี่ เมื่อคืนนี่คนเหลือคนลาวสองคนนี่บ่ได้นอนนำอาข่าเนาะได้แยกเฮือน <laughs> ไปนอนเฮือนชาวบ้าน ไปนอนเฮือนชาวบ้านเพราะว่าอยู่แถวแถวนี่บ่มีบ้านพักนะทุกคนนะก็จะเป็นเขตนอกๆหน่อยนึงเนาะ แม่นบอมเนาะ
แม่น
จะอยู่ระหว่างกลางของเมืองรองหาเมืองสิงห์จะไปทางเมืองสิงห์ก็ไกลจะไปทางเมืองรองก็ไกลนะทุกคน นี่จะบรรยากาศเป็นแนวนี้เนาะเดี๋ยวไปต้องพาไปเบิ่งทางนั้นดีกว่า นี่เฮือนเขาเจ้าก็จะเป็น เฮือนแบบต่ำๆคือเฮือนอาข่าเฮานี่แหละ คนจะหลายๆเนาะนี่ จะเป็นแบบนี้จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เป็น หมู่บ้านชนบทของอาข่าเนาะ โอ้ โหง่ายแฮะหมดช้า <laughs> ให้ทุกคนเห็น โอ้ย
มาเดินตาช่วง
โอ้ โห ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> เขาเอาควันเนาะ มาพาสิ้นเนื่องจากว่าผ่าบกเข้าอันนี้สิ้นงัวบอหรือว่าสิ้นควาย
Semua.
ดูกงัว แล้วสิ่งที่แปลกไปหน่อยนึงก็คือ เขาเอาไม้แป้นนะมาเฮ็ดเคียงเนาะ เอาไม้แป้นมาเฮ็ดเคียงแดแล้วก็เอาควันมาฟันสิ้นแดจะเป็นแนวนี้นะทุกคน ฟันดูกแม่นแล้ว
Nyo aku betul puno cio.
<laughs> อ่ะคือตัวผู้นู้นเจ้ <laughs> เออ โอ้อะคือยาทั้งหมดแทมังเนี่ยคือยาทั้งหมด มีน้องหมา มาด้วย นี่ก็จะประมาณนี้จิเมล่ะเมล่ะจิเมเฮอปะปะเออจะสัจิเดอเดอ
นี่สดๆเลย
สดๆอาจจะสัจิเดออันอยู่ละมั้งเนี่ยล่ะ
โอ้ยอร่อยอร่อย วันนี้จริงอ่ะ
เส้นงัว อยู่เครื่องอยู่เครื่อง โอ้ เลย นี่สาวๆ ทางนี้ก็จะมีสาวๆ
我说不了，你会么呢？都来旅游，爸妈那里说，哎，没一回来嘛，
อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าป่ะ
没有。
โอ
我啦，
้
啊，哎呀，那嘛我啦，没有。
ดูทำไมอายุอันนี้อาบูอายุ <laughs> ไม่ได้มือก็เฮิมได้มือเลย
那么这个，
ไม่ได้มือมาอ้อละโห
那么干嘛的？
ชกมาแต่ละ
干嘛的？
อ๋อ ฮะ
嘿，么么，儿子，开什么了？不做梦了，侬嘛？
พ้นสว่าง
不啥吧？明天老嘛嘛，我个面去的。
อ่ะสู้อ่ะเลย
把手哎，啊，这个空啊。啥从俺这这
อ๋อ มาชี้ยำชี้ยังอ่ะอ๋อน้องอ๋อ
我点个点，这个阿姆阿太嘛，侬嘛有这个弄啦，这个咯。
อ่ะนี่ตัวละละผ่างากุ้ยมางากุ้ยงามือมาเดี๋ยวก็
这嘛不属于嘛。
อ๋อ
你呢？我干
อ๋อ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนอะทุกคนอาข่าจะกินข้าวเจ้านะ ทุกคนสังเกตโบฮูนเขาจะโบตุยเนาะเนื่องจากว่าเขากินข้าวเจ้าแล้วก็อยู่ดอย มันสลายไวอันนะข้าวเจ้านะแล้วก็อยู่ดอยเนาะขึ้นภูลงดอยเขาก็จอยแล้วนะทุกคน จะเป็นข้าวเจ้า
อ๋อ那么看好像可面的。
คือเมียล่ะ
แต่คือ我呀。
อ๋อมาข่าวยกขึ้นจะเดี๋ยวเถื่อนเนี่ย
有可面咯。哦，好难咋个买呢？你能打了，你能打了，你回家个。
แล้วเรายิ้มอย่าเรากะ
มาจ้ามา做啊。
อ๋ออยู่นี่
มาจ้า
เขาจะว่าอยู่นี่บ่มีผักกูดนะ เขาจะบอกว่าเขาจะสะออนอยู่บ้านมีต้นหลายแบบอยู่หันมีภาคหลายเนาะอยู่หันอันคล้ายๆคือว่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคน เพราะว่าคล้ายๆคือว่ายังบ่เฮ็ดสวนกล้วยสวน อ้อยหลายนะเออยังบ่มีสารเคมีหลาย นี่ แค่พอท่าชอหรือผ้าชอสิพอท่าเบียวเซ่โอ้ เนื่องจากว่าเขาเจ้าตื่นเช้าเนาะเพื่อมานึ่งข้าวเพราะว่าข้าวเจ้าที่เขาเห็นนี่นะเขาได้นึ่งสองเทือนะทุกคนหนึ่งเทือนึ่งแล้วก็เอามาปรุงแล้วก็เอาน้ำโฮยแล้วก็ไปนึ่งอีกรอบสองเขาจึงกินได้นะเอาหรอหยิบปัวมึงเบื่อเหรอเหรอมีเครื่องอาจจะปวดจะแทบย้อนเนี่ย
没得这个啥我不
อร่อย มันบอก นี่จะเป็นชนบทแห่งหนึ่งของอาข่าเฮาเนาะ เพื่อนข้างๆนี่เนาะเลี้ยงหมูแล้วจะอาแล้วตัวเพชรไปใช่ไหมล่ะ โอ้เลี้ยงแบบปล่อยปลาเลยทุกคนงาจีตัวเพชรไปใช่ไหมหรอ เขี้ยวหมากเด้ งามาดูอ่ะเจ๊เป็นโรคงูเหรอ งาบามาขามือเจ้าเลย เนี่ยเขาเลี้ยงหมูแบบปล่อยปลาซะนี่เลยตัวหมูตุ๋ยแหงเห็นบอทุกคน หมูอ้วนมากเลยนะ อ่ะเจ๊น้ำมันในบ้านมาได้ล่ะ
เก็บแม่หรอ
<laughs> ในบ้านก็ได้แต่เฮาฟืนเอาว่าซั่น ที่มาอาบูอาบูจะเครื่องกันเลยดู อันนี้พามาเบิ่งสาวๆสาวๆสาวๆหัวแดงหมดเลย น่าจะเป็นลูกสอดเนาะบ่แม่นอาข่าสดแล้วนี่นะ
哎，我们啊，哟，那
อาบูโนจิดามือแม่เหรอเมียกว่าเลย โอ้ อย่าด่ามือบ้ามาอย่าด่ามือบ้ามา ยังโสดอยู่ นี่สาวๆหัวแดงหมดเลยสาวๆแถวนี้นะ โอ้โมมือฮะเซ่เซ่งาบิโตเซ่นมา เนี่ย เน่มืออาชเมียเยอะบ่
在哦。
ฮะ
在哦。
อาคาชเมียเลย
那说那米多啦。
มีโดโอ้ซื้อคือกันอีกโดโนชเมียเยอะบ่
อามี
อามีหาทาเจลเลยเนี่ย เออโนชเมียเยอะบ่ ฮะ ฮะ เดอเซอร์ โยละ จาเจอโอ้กาหน้ามือละบื้อตุ้งอ่ะ โอเซ่เซ่คือคนจีนเลยพวกนี้นะฮักสุด สาวๆเห็นบ่ โอ้คนจะหลายๆเลย หลังนี่แหละที่เขากินดองเนาะเฮือนเจ้าบ่าว เพราะว่าอาข่ามากินดองอยู่เฮือนเจ้าบ่าวเนาะก็เลยว่าแบบ เนี่ย แต่ว่าปัจจุบันหลายๆหลายๆครอบครัวก็จะเปลี่ยนไปตามยุคเนาะอาจจะเฮ็ดอยู่เฮือนเจ้าสาวแดก็มีแต่ว่าอยู่แถวนี้คือไม่ต้องได้ว่าเนาะเขาเจ้ายังใส่วิถีชีวิตแบบอาข่าอาข่าแบบดั้งเดิมหั้นนะทุกคน จะเป็นสิ้นงัว โอ้ หลายๆคนเดี๋ยวนี้เลยเห็นบ่ เยอะมาก คือเมื่อคืนนี่เรานอนหลังนี่แหละ นอนเฮือนหลังนี่เนาะนอน ประมาณ4 คน 5 คนนำกัน นอนอยู่นี่ นี่ ทุกคนเห็นบ่เขาจะเอามาช่วยแบบ หลายคนเลยมาช่วยกัน ช่วยเลยเจ้าเหอะ ฮะ บุโคเซอร์ อ๋อ
那特那不了，
ฮะ
不了，
งาพูดมันง่ายๆอาจารย์บ่เชียว
这不，哦，
นี่
啊不学从来都没有学。
จะเป็นหนังอาจจะบุคงอะเหรอ หนังควาย จะช่วยกันแบบนี้นะทุกคนจะสังเกตเห็นบ่มี
รถ
ซุปเปอร์คาร์เยอะมากอะไรเงี้ยซุปเปอร์คาร์บนดอยเนาะ คนจีนนี่เก่งได้การตลาดเก่งเนาะเขาจะเฮ็ดมาเพื่อคนดอยโดยเฉพาะเลยเนี่ยแข็งแรงสุดๆเลยรถอันนี้นะ คือโตมาทางเมืองรองเมืองสิงห์จะเห็นรถอันนี้หลายหลายเนาะเห็น ตอบโจทย์ ในเฮือนหลังนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แถว เฮือนแบบใกล้ๆกัน สวยมากบ้านหลังนี้สวยมากทุกคนดูสิคะ นี่อันนี้จะเป็นนอต้ม หายแม่งามาพูดรู้หาแม่อ่ะบิว หาแม่ เธอทำได้เมื่อเธอ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวจะขอลองซิม นอก่อนเนอว่าจะส้มเอ้ยว่าจะขมคือนออยู่บ้านข่อยบอนี่ นี่ เห็นบ่ บ่ ทิ้งที่ไหนอ่ะเอาทิ้งอยู่นี่เลยส ลองซิมก่อนนะ ส้มเอ้ยมันเป็นส้มขม ขมคือกันเด้อเบี้ยหาเมียหาเมียก็ยาว หาเมีย ก็ยอย สิกาก็เท่านี้จะได้ยกขึ้นมาแล้ว ขม ขมคือกัน นี่จะเป็นภาพบรรยากาศของงานดองเนาะค่อนข้างว่าใหญ่เลย เพื่อนเขาก็จะติดๆกันตามวิถีคนดอยแบบนี้แหละทุกคน เนาะ นี่หลายๆคนนะนี่ แหละๆ ดำมือก็จะดำมือ มาเงื้อ มาเงื้อให้เนี่ยให้เมียสู้อ่ะให้ดำมือ อันนี้จะเป็นสาว บู ดำมือ <laughs> เห็นบ่ แล้วเฮือนเขาเจ้าก็ยังเป็นเฮือนแบบเฮือนไม้ แล้วก็เฮือนแบบ ยังเป็นบนดอยหั่นแหละ น้องๆ เก่ง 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 นี่ เจ๊พาไปดูอาหารหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้
เดี๋ยวเจ๊
อันนี้ทำอะไร
อย่าดักไว้มาเด้อ
โอ้ เบาหรอ เบาหรอ
เฮ้ยหมอ
อายุอะไร
อาจจะเลย
อบ อันนี้แม่อบเด้อ
อบ
อันนี้แม่สีเนี่ยบอกสีควาย สีงัว ฮะ อ๋อ ควาย ตัวนี้
สีควาย ต่อไป ต่อไปมีอะไรบ้างเนี่ย ลองเปิดสิเจ๊ อ่ะ ไม่มีเหรอ
อบนี่ อันนี้ก็อบไปนะ สดๆ แม่เอ้ย
เมนู
อันนี้ก็อบคือกัน
ควายน่ะ
ไม่เจ็บเมื่ออายุอ่ะ เอางัว
งัว
อันนี้จะเป็นงัวอบ ตัวหันเป็นควาย
โอ้ ควันเยอะมาก
อันนี้กระดูก อันนี้งัวควาย
อันนี้ดู
อันนี้แม่ควายเนาะ กระดูก
กระดูก
ต้มเปื่อยก่อน
อ๋อ จ้า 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 จ้า
อันนี้หน่อขม
หลักบ่ ต้ม หลักห่อหนึ่งไป
<laughs> กินไม่ได้ อันนี้จะเป็นหน่อขมเนาะ หน่อขม มาแต่บ่อเต็นแล้วก็เมืองรองเนาะ
เออ โดย ปนกัน
อาจจะเป็นตำแจ่วหรือจ้ำกิน
จ้ำกิน โอเค เดี๋ยวนี้ไปกินข้าวแม่นบ่นี่
มาละ ไปกินข้าว
ไป
ไปกินข้าวปุ้น
ไปกินข้าวปุ้น บ่ได้กินข้าวเนาะ กินข้าวปุ้น คนจะหลายๆ เลย
อาหารอาจจะหลายอย่าง แต่ว่ายัง อยู่นี่ยังบ่ทันเห็นแล้ว
แม่นแล้ว ก็อีเลย ก็อีเลย
โอ้ ตัวของอ่ะบัว
อากะ อากะ
โอ้ ตัวเชียงอะไรเดี๋ยวกันนะก็
เออ เออ งาจิละมาจบไหม
งามานะก็จิงอะไรอ่ะ ชนะก็ของ
เออ อันนี้คือกำลังจะไปตักน้ำ เพราะว่าน้ำอยู่ห้วย เอ้ย น้ำบ่ออกว่าซั่น คือเมื่อคืน คือ EP ที่แล้วเนาะ แม่โตก็ยังไปอาบน้ำอยู่ห้วยเลย นี่เห็นบ่ เฮือนเขาจะเป็นแบบนี้
น้ำห้วยนี่สะอาดไหม
น้ำห้วยนี่สะอาดเนาะ ไปเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งแถวๆ
อยู่ป่าเด้อ
เฮือนนี่แหละ
เฮือน อันนั้นเฮือนใหม่เลย อันนั้น
เฮือนใหม่ อันนี้เฮือนใหม่เนาะ ฝนเนาะ อันนี้ห้องน้ำ จะบ่มีฮั้วเลยแม่ อันจะมีความแตกต่างจากบ้านเบโตก็คือบ้านเบโตจะอยู่ห่างกัน แล้วก็มีเขตไผเขตลาว แล้วก็จะมีการล้อมฮั้ว แล้วก็ที่สำคัญการเลี้ยงเป็ดไก่อาจจะจัดสรรให้ดีกว่านี้หั้นนะทุกคน แล้วอยู่พี้เขาเจ้ายังแบบใช้ชีวิตคือแบบยังเป็นเขตนอกๆ หั้นบ่
ยังมีหมากม่วง
เอ้า เขาไปตักน้ำอยู่ไสซั่น หายแล้ว นี่ เฮือนแต่ก่อน เฮือนเบโตก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สูงๆ
ไปอยู่ห้วยกัน
นี่
ไปเบิ่งห้วยกันเลย
ไปเบิ่งห้วย ขอเบี้ยมาโล
มาขอเบี้ยเล็กทิ้งอะไร ไม่ใช่
น้ำไม่ออกค่ะทุกคนได้แค่นิดเดียวอายุเนี่ยจะจับฟังไม่รู้
ไม่ใช่
แล้วเราจะทำยังไงกินเนี่ย
อาชยก็อย่าเลี้ยงอาชยก็
นี่มี น้ำ
น้ำนิดเดียวนะคะทุกคน
น้ำมิดแค่นิดเดียวมะพร้าวค่ะ
มะพร้าว
เพราะว่าเขาเจ้าหลายๆคนช่วยกันไปตักว่าซั่นเนาะ เดี๋ยว Meeto จะพาทุกคนไปเบิ่งแถวแถวบ้านนี่ก่อนแล้วก็จะพาไปเบิ่งแบบสถานที่ที่เราต้องจัดงานในมื้อนี้กันเนาะ
งานเอื้อยมีแพงมันอับค่ะ
ซึ่งเป็นตายูแฮงเนาะเขาจะอยู่ติดๆกันแบบนี้เลยเฮือนหลังนี้หลังใหญ่อยู่นี่เป็นตายู
มือนั่นเลยเข้ามาอิน
เห็นบ่ นี่ทุกคนเห็นบ่ข้างหลังจะเป็นสวนยางหมดเลย
มันแล้วในเน็ตเบิ่งนะ
แล้วนี่จะมีการเลี้ยงงัวแบบนี้มัดไว้อยู่ในเฮือนเลยเนาะนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งทางนี้กันฝนมาทางนี้
อันนั้นขี่ควาย
อันนั้นขี้ควายงูอ่ะมันเป็นควาย นี่จะเฮ็ดเฮือนสูงๆแล้วก็เฮือนติดๆกันเป็นตายูเป็นตายูอยู่ใด
เป็นจะอยู่ เป็นจะอยู่ใด
เป็นตายูอยู่ใดเนาะ
บ่ต้องเข้าป่าเด้อตอนค่ำนี่ไปอาบน้ำ
เนาะตอนค่ำเราไปอาบน้ำเนาะนี่จะเป็นน้ำก๊อกบ่
น้ำกบ
แล้วก็จะตากเครื่องไว้แบบนี้นะ
กิน
มีฟืนหลายๆเห็นบ่เขาจะยังใส่ฟืนในการคั่วกินโน่นนี่นั่น
อันนี้ไม่ยังเนาะ
เฮ็ดอาหาร เห็นบ่ฟืนจะหลายๆเลยเพื่อนหลังใดก็แล้วแต่จะสังเกตเห็นฟืนหลาย
เน่อยู่หันก็งามนี่
นี่ นี่ นี่น่าอยู่บ่น่าอยู่บ่เป็นตาน่าอยู่บ่ทุกคนนี่
ทุกคนอยู่นี่
แต่ทุกคนเดี๋ยวตัวจะพาไปเบิ่งบอนสถานที่ที่เขาจัดงานเนาะแต่ว่าตัวประทับใจอัน หัวกระเทียมที่เขามัดไว้อยู่เฮือนเขาเนาะ แล้วก็จะมีห้างเพิงเดงามแฮงทุกคน ไปลักเพิงกันลุย <laughs> หยอกหยอกหยอก มาเลย
ทุกคนจด เบิ่งไหม
นี่ฝนเขาขึ้นไปบ่
บ่
บ่ขึ้นอ่ะ <laughs> บ่ขึ้น
มันมักหน่อยๆ
บักน้อยๆทุกคนอันนี้จะเป็นสถานที่ที่เฮาจัดงานดองเนาะจะเป็นสถานที่ที่อยู่ในบ้านของเขาเลยอยู่ในหมู่บ้านของเขาเลยเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
นี่
นี่เลยนี่
อยากเป็นใจอยู่บ่
เฮือนเป็นตายู นี่เนาะจะเป็น
ย้อนกว่า
อู้หลังนี้เป็นตายูเฮือนหลังนี้เป็นตายูนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
มันงามเนาะ
มันงามเนาะ มีหัวแดหลังนี้นะงะนี่จะเป็นบอนอันที่เขาจัดงานอ้อมอ้อมจะเป็นหมู่บ้านจะเป็นเฮือนหมดเลยค่อนข้างว่าแออัดหน่อยนึงแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่นะทุกคน นี่เลยสถานที่ของเขาเนาะ นี่เขาเจ้ากำลังบางคนก็จัด
เงื่อนไม้งาม
สถานที่เห็นเลย
เอื้อยมีแพรกดจัดเด้อ
โดย แล้วก็อ้อมๆจะเป็นเฮือนเขาเจ้าเนาะ
เฮือนนั่นดีอยู่เลยเนาะ
แมนอันนี้จะเป็นหอประชุมบ้านเป็นบ่เพราะว่าหลังทางเทิงจะเป็น มีลำโพงมีตัวคาดเดาว่าจะเป็นห้องประชุมนี่แหละ นี่ตังไหม
หลาย
ตั้งหลายเนาะ
มาจัดงาน
หนุ่มสาวกำลังจัดสถานที่ นี่อ้อมๆก็จะเป็นเฮือน อาข่าเนาะตากเครื่องไว้อยู่เทิงแดแล้วก็จะมี ระเบียงจะมีกล่องรางแบบนี้เนาะคิดฮอดเฮือนตัวเองขึ้นมาทันทีเลย บ่เห็นบ่ สถานที่ค่อนข้างกว้างเลยแหละ นี่มีร้านขายเครื่องอยู่ในโตพร้อมร้านขายของชำก็ EP นี้ก็ Meeto ก็จะพาเบิงบรรยากาศในตอนเช้าเนาะของการกะเกี่ยมดองอาข่าแบบนี้นะทุกคน
เห็นแล้ว
เห็นบ่
ถึงแล้ว
มีห้างเพิงแดนี่นะเห็นบ่นี่ มีห้างเพิงแด
เขากำลังเห็ดอยู่
โอ้น้องๆก็ช่วยกันแบบนี้เลยนะเห็นบ่ ทุกคนสังเกตเห็นบ่เฮือนหลังนั้นเป็นตาอยู่แฮง ดูสิคะวุ่นๆนิดหน่อยแต่ก็ดูน่าอบอุ่นดีจะมีเครื่องหลายๆแบบนี้นะบ้านอาข่านะเนาะ
ไปซื้อแม่นั่นห่างพึ่งอ่ะ
ก็จะพาเบิ่งชนบท ของอาข่าในตอนเช้าเนาะแล้วก็ภาพที่เขาจะคั่วกินนู่นนี่นั่นเขาจัดเตรียมงานดองเป็นแนวใดแนวใดนะ ซึ่งงามแฮงเนาะเฮือน เป็นตาอยู่ มักอีหยังที่เป็นแบบนี้แหละสบายสบายงามเนาะ ทุกคนตอนนี้ Meeto จะพาทุกคนเข้าไปใน
ในป่าเด้อ
บ่แม่น <laughs> สบายดี
ในอยู่บนสินค่ะ สบายดี
ชื่อหยัง
ซื้อน้ำฝน
ชื่อน้ำฝนไป ตอนนี้คือเดี๋ยว Meeto จะพาทุกคนเข้าไปในงานเลยเนาะหมูตุ้ยแฮงบ่ให้เบิ่งบ่ไหวละนี่ หมูตุ้ยแฮง
เออ ล่างสองอันแม่นบ่
มีเฮือนงามเนาะนี่มีเฮือนงามและนี่จะเป็นหมูที่เขาเลี้ยงปะอยู่บ้านคือตุ้ยแฮงตุ้ยพีดีงามน้ำหนักน่าจะหลายกว่าข้อยนะเห็นบ่ โอ้ย เขาไปนอนแล้วอ่ะ อ๋อเขาไปนอนแล้วอ่ะเธอ <laughs> นี่เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่เลยนะ